WWE ทู เค ยี่สิบห้า เกมมวยปล้ำเพื่อความบันเทิงภาคใหม่ ที่ผู้พัฒนาได้ใส่ใจในเรื่องของคุณภาพกราฟิก เสียง มุมภาพ และความสมจริงเพื่ออรรถรสเสมือนกับว่าเราได้ชมมวยปล้ำควบคู่กับการเล่นเกมไปในตัวสำหรับผมที่ได้ลองเล่นมากว่า สิบ ชั่วโมงแล้ว ได้เจออะไรบ้างในเกมนี้ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับมวยปล้ำเป็นกีฬาเพื่อความบันเทิง เป็นการแสดงที่ผสมผสานกันระหว่างการวางบทบาท และความสามารถเฉพาะตัวในการแสดง ล้วนแล้วเกิดจากการฝึกฝนเป็นอย่างดีและชำนาญ ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและอย่านำไปเล่นกันนะครับ เพราะมันอันตราย ใน gameplay เนี่ยสำหรับภาค ยี่สิบห้า ยังคงใช้ระบบการเล่นที่เหมือนกับภาคก่อนอย่าง ยี่สิบสี่ มีการใช้ท่าต่อสู้ที่แตกต่างกันตามสไตล์ประเภทของนักมวยปล้ำ โดยการโจมตีที่มีให้เลือกใช้ อย่างการโจมตีเบา การโจมตีหนัก การจับยก หรือการจับล็อก ที่เชื่อมไปยังคอมโบต่างๆได้อีกมากมาย รวมถึงการเล่นกับ object ในพื้นที่สนาม หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ก็สามารถจับต้องได้ และมีการโจมตีจากการโยนวัตถุใส่คู่ต่อสู้ได้อีกด้วยครับแน่นอนว่าความหลากหลายเนี่ยก็คือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผมต้องซื้อเกมนี้มาเล่นจริงๆฮะ
My Lord, a splintering shot with that six.
นอกเหนือจากการโจมตีแล้วเนี่ยการป้องกันก็ถูกเพิ่มเข้ามาเสริมความสมจริงเหมือนกันครับ ซึ่งเพิ่มมาให้กับนักมวยปล้ำที่มีความเป็นจอมพลัง ความสูงใหญ่ น้ำหนักเยอะ นั่นก็คือขีดพลังที่มีค่าเป็นสีม่วงนะครับหากผู้ใดโจมตีในขณะที่มีเลือดหลอดสีม่วงเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์สะท้อนไปยังคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้มีความรู้สึกเกรงกลัวหรือ stun ไปชั่วขณะทำให้เกิดโอกาสในการโจมตีสวนกลับได้ครับ
Wants to erase the memory of his initial title reign that lasted mere seconds.
ใน Play Mode ครับมีแมตช์การปล้ำมากมาย ซึ่งผมเองก็ยังไม่ได้ลองทั้งหมดหรอกนะครับ แต่ที่ได้เล่นบ้างแล้วก็เป็น Extreme Rule Underground Intergender และ Ladder Match นะครับที่ผมเข้าไปลองแมตช์พวกนี้ก็เพียงต้องการรู้แค่ว่ามีการปรับปรุงอะไรเข้ามาใหม่ๆที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในสนาม การใช้ object ต่างๆภายในสนาม แน่นอนว่าบางส่วนก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ อย่างการคว้ากระเป๋า Money in the Bank ก็มีการเปลี่ยนปุ่มและรูปแบบมินิเกมแบบใหม่ครับ ส่วน Underground Match ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ รวมถึง Intergender Match ที่มีการผสมผสานกันระหว่างแมตช์ที่เป็นเพศตรงข้ามสามารถสู้กันเองได้ ก็โอเคครับ ไม่ถือว่าแย่แต่ก็ดีแล้วที่เอากลับเข้ามา
Because it'll definitely be hard for Rhea to generate any of that power if she literally doesn't have.
ในส่วนของ showcase ปีนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ว้าวอะไรนะครับสำหรับผมนะ เพราะอะไรน่ะเหรอ ผมคิดว่าเขาพยายามยัดเยียดให้คนดูในยุคปัจจุบันอย่างพวกเราเนี่ยรู้จักกับนักมวยปล้ำเก่าๆที่แบบว่ามึงใครเนี่ยลุงคนนี้คือใครวะ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยจะหยิบยกนักมวยปล้ำสายชนเผ่ามาทำให้เรารู้จักกัน และก็แมตช์มันก็ไม่ได้น่าสนใจเท่าที่ควร แบบแมตช์แรกยังพอโอเคนะครับฮอคฮอแกนเจอกับโยโคซึนะ พอมาแมตช์สองแมตช์สามแมตช์สี่มันไม่ได้น่าดึงดูดพอให้เราอยากเล่นเท่าไหร่อะครับ quest ก็น้อยมาก หรือเพราะภาค ยี่สิบสี่ มัน quest เยอะเกินไปวะ เออ ภาคนั้นคือ สิบเจ็ด quest ขึ้นนะ ส่วนภาคนี้เนี่ยต่ำกว่า สิบ quest เป็นส่วนใหญ่เท่าที่ผมเล่นไปนะ ส่วนเรื่องที่ไม่ได้เอา cutscene วิดีโอ footage ของจริงมาคั่นเนี่ย อันนี้ก็โอเคนะ คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ติดนะครับ แต่พอเล่นไปจนถึงแมตช์ที่ สิบห้า เนี่ย ซึ่งเป็นแมตช์ WarGames และเป็น special match ให้เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นทีมของโรมันเรนที่เป็น The Bloodline ดั้งเดิม เจอกับทีมของโซโลซิกัวที่เป็น Bloodline สองจุดศูนย์ คือเป็นแมตช์ที่แบบทำให้ผมรู้สึกว่าหัวไหม้ได้กับเกมนี้ ร้อนจัดนะ บอกเลยสำหรับ quest ห้า quest เนี่ยมันยากชิบหายเลยที่เราต้องมานั่งควบคุมนักมวยปล้ำสี่คนอ่าตอนเริ่มแรกๆอ่ะมันก็โอเคชิลๆนะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเราเป็นเจอูโซใช่ไหมแล้วเราต้องสู้กับเจคอบฟาตู แล้วพอสู้ไปเนี่ยมันมี quest ที่ต้องทำ damage ซึ่งแม่งกระจึงขึ้นทีละกระจึงเดียว แถมยังต้องใส่ท่า signature ตั้งสามครั้ง พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องทำ quest แรกให้มันเสร็จก่อน quest ต่อไปก็ถึงจะมาซึ่ง quest ต่อไปก็คือทำให้ไอ้พวกเนี้ยหัวแตกทุกตัวเลยในทีมตรงข้ามเนี่ย แล้วพอเราทำให้เขาหัวแตกทุกตัวก็ต้องมานั่งเก็บ stack ของ super finisher ของตัวละครอย่างเซมิเซนหรือโรมันเรนที่มีท่า super finisher หลายครั้งหลายคราที่แบบว่าเล่นตัวนี้อยู่อีกตัวแม่งไปจับกดแล้วชนะเว้ย แล้วแบบหัวบางคนมันไม่แตกสักที เราก็ต้องไปหมกมุ่นกับการโจมตีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ ซึ่งตัวที่เหลือมันก็จะเป็น เอ็น พี ซี เล่นแทนเรา แถมมันยังไม่รู้จักความไง ไม่ได้หนังสือ เราก็ต้องมาจับกดทั้งที่เรายังไม่ได้อยากให้จบเกม เราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวระหว่างเล่นไป cancel การจับกดเอ่ย บางครั้งก็ไม่ทัน โดยรวมครับผมใช้เวลากับแมตช์นี้ไปก็เกือบ สอง ชั่วโมง แต่ถือว่าแมตช์เนี้ยผมให้คะแนนเต็มในส่วนของ showcase นะ ถึง quest จะน้อยแต่ในเรื่องของความยากเนี่ยโอเค เพิ่มความท้าทายในการเล่นดี โอเค ที่อยากจะบ่นก็คือ showcase มันควรจะมีอะไรมากกว่าการมานั่งฟังพอลเฮเมนบรรยายตอนเริ่ม และ quest แต่ละแมตช์เนี่ยก็ธรรมดามากนะครับ ให้ต่อยตีเป็นส่วนใหญ่ เหมือนมันทำมาให้เด็กเล่นเกินอะยกเว้นแมตช์อีวอลเกมเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับห้า quest แต่แม่งต้องยกมือไหว้อะจริงๆผมคิดว่าควรใช้เรื่องราวส่วนบุคคลก็ดีนะ แบบ ทู เค สิบเก้า ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ที่เป็นเรื่องราวของ Daniel Bryan Rey Mysterio หรือ John Cena มันดึงดูดกว่าเยอะเลย แถมคนรู้จักมากกว่าตำนานเก่าแก่อะไรทำนองพวกนี้ด้วย ปีหน้าถ้าผมขอได้นะ ผมจะขอแบบ showcase ส่วนตัวรวมมิตรแมตช์ของ เอ เจ Styles หรือ Randy Orton ก็ได้อ่ะสมมุติว่าปีนี้เปลี่ยนได้อะเปลี่ยนเป็นรวมมิตรแมตช์ของ Roman Reigns ก็ยังโอเคกว่าที่จะเอา Bloodline รวม แล้วก็ต้องมารวม mix and match ตัวนั้นตัวนี้ตัวในตำนานเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็มันมี dream match อะไรอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันไม่น่าสนใจส่วนตัวผมนะอ่ะบ่นแค่นี้พอ สรุปแล้วนะครับ โดยรวมมันก็โอเค และพอใจกับตัวเกมนะ แม้ว่าผมจะเล่นผ่าน PC ไม่สามารถไปเล่นฟีเจอร์ The Island ได้ ถึงอย่างนั้นก็เป็นเกมมวยปล้ำที่สมบูรณ์แล้วก็ครบและเกือบจบ เหมือนกับภาค ยี่สิบสี่ เกือบจบนะ ไม่ถึงกับจบในเกมนี้ แน่นอนว่าภาค ยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นการอัปเกรดของภาค ยี่สิบสี่ แม้จะมีจุดที่ต้องเติมเต็มฮะ แต่ถ้าถามว่าผู้พัฒนาจะใส่ให้ครบหมดในเกมเดียวหรือไม่ ผมว่าเขาก็ไม่ทำหรอกครับ เพราะว่าเขาขายเหมือนอารมณ์ขาย iPhone อะมี สิบห้า ก็ต้องมี สิบห้า Pro เดี๋ยวภาคใหม่มันขายไม่ออก <laughs> ถ้าครบจบในเกมเดียว โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม WWE ทู เค ยี่สิบห้า ถ้าต้องให้คะแนนเกมนี้เนี่ยผมให้แค่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ หักในเรื่องของ showcase ปีนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผิดหวังกับ showcase ปีนี้นะฮะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่สนุกเลยสำหรับแมตช์ช่วงครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังโอเค อาจจะเพราะผมไม่ได้อินกับนักมวยปล้ำเก่าแก่เทือกทำนองนั้นอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนเพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบนักมวยปล้ำเก่าๆนะฮะก็สามารถต่อว่าผมได้นะครับ แต่อย่าแรงมากนะ พอสมเหตุสมผล เอาละครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ยังไงก็ขอฝากทุกคนกดไลค์และก็ Subscribe ให้กับช่อง yujioh ของเราด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ได้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ Good luck have fun เล่นเกมให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ